ค่ะ
ประมาณนั้นค่ะ ค่ะ แล้วก็ สนุกสนานค่ะ มีแห่เทียนกลางพรรษา แล้วก็
มันตีชมพู่อีกอะ
ค่ะ
มีชมพู่ไปอีกอะ
คุณจุนเป็น
อ๋อ
อ๋อเป็น
เจ้าภาพใหญ่เรื่องการแสดงค่ะ
อ๋อ
ค่ะบางทีก็กลุ่มของพี่แมวมาตอนนี้กำลังถามอยู่ แล้วก็ลูกศิษย์ครูยดาค่ะ ก็จะมาร่วมกันแสดงร่วมกันปีนี้ด้วยค่ะ
อืม
กลุ่มน้องๆที่เติบโตกันไปแล้วทำงานอย่างอื่นแล้วก็คิดถึงครูอาจารย์ก็จะมาแสดงร่วมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
วันที่เท่าไหร่
เดี๋ยวจะลงไปในเพจวัดค่ะ เดี๋ยวคอยติดตามได้เลยค่ะ 20 September
20 September
ที่อาลังมาค่ะ ที่อาลังมาค่ะ ค่ะ
แล้วบอกกฐินวันไหนเนี่ย
ค่ะ
September
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
มานับดูพี่ยดาเสียไปเมื่อปี20หรือ19
จำไม่ได้
โควิดนะครับเนาะ อย่างน้อยก็6 ปีแล้ว
เร็วนะ
ใช่เร็วมาก
เดียวเร็วมาก
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 เนื่องในวันมหามงคล ในปีนี้เหล่าข้าพระพุทธเจ้าขอกราบบังคมทูลเทิดพระเกียรติ และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นพระบรมราชินี ในพระบรมพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และเป็นแม่ของแผ่นดินที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาที่คุณต่อพสกนิกรชาวไทย พระองค์เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2475 ณ กรุงเทพมหานคร เป็นธิดาของพลเรือเอกพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าณรงค์จักรยุคน และหม่อมหลวงบัวกิติยากร ทรงได้รับการศึกษาทั้งในและต่างประเทศ ด้วยพระปรีชาสามารถทรงพระสิริโฉม และทรงพระกรุณาธิคุณ จึงเป็นที่รักใคร่เทิดทูนของประชาชนทุกหมู่เหล่า ตลอดรัชสมัยของสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงปฏิบัติภารกิจนานาประการควบคู่กับพระราชสวามี โดยเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดาร ทรงส่งเสริมงานด้านศิลปาชีพ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะสตรีในชนบทให้มีอาชีพ มีรายได้ มีเกียรติภูมิในชีวิต นับเป็นการพัฒนาควบคู่กับการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง นอกจากนี้พระองค์ยังทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน ผู้ทรงพระคุณอันยิ่งใหญ่ต่อปวงชนชาวไทย ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อสาธารณะด้วยพระวิริยะอุตสาหะเสียสละเปรียบด้วยพระเมตตา ในโอกาสมหามงคลนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอร่วมกันถวายพระพรชัยมงคล ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ ทรงมีพระเกษมสำราญเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของชาวไทยสืบต่อไป ขอถวายพระพรแม่ที่โชคดีมีรายชื่อดังนี้นะครับ
ต้องเรียกชื่อก็ลุกแล้ว
รู้เลย
รู้ตัว
จะเหยียบรอยไหมเนี่ย ขอแล้วนะ และแข็งแรง
ก็ทั้งแม่คุณแม่ทั้งสามเป็นตัวแทนนะครับ เป็นตัวแทนของแม่นี้อาจจะเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดแม่ที่เรานับถือกันนะครับ ทั้งสามท่านสาธุทีนี้เราจะขอเริ่มจากพิธีขอขมาคุณแม่ก่อนนะครับ มีคุณแม่คุณพ่ออยู่ก็ใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ในขณะที่ท่านยังอยู่กับเรา
ลูกสาวสี่คนเนี่ยไปตรงกลางชุดขาวไปตรงกลางไม่เป่าพวกเราเป่าขมาเยอะๆได้อันนี้ของแม่ไปนู่นไปของแม่หนูนู่นเอาเฉพาะตัวแทนจ้ะ
แจกเพลงอะไรนะครับ ขอกล่าวเทวดาฟ้าแดงทุกท่านพนมมือขึ้นนะครับ พูดตามนะครับ ลูกชื่อ กล่าวชื่อของตัวเอง วันนี้ ลูกตั้งใจ
ลูกตั้งใจ
จะขอขมา
จะขอขมา
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
จากคุณแม่
จากคุณแม่วัน
ขอองค์พระพุทธ
ขอองค์พระพุทธ
จงบันดาลให้
จงบันดาลให้
ลูกทำสิ่งนี้
ลูกทำสิ่งนี้
สำเร็จเสร็จสิ้น
สำเร็จเสร็จสิ้น
โดยสมบูรณ์ด้วยเทอญ
โดยสมบูรณ์ด้วยเถิด
แม่ซื้อ
แม่ซื้อ
เทพยดาทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
พระแม่พระพาย
พระแม่พระพาย
พระแม่พระเพลิง
พระแม่พระเพลิง
วันนี้
วันนี้
เวลานี้
เวลานี้
ลูก
ลูก
ได้ตั้งใจ
ได้ตั้งใจ
ที่จะทำพิธี
ที่จะทำพิธี
ขอขมา
ขอขมา
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
จากคุณแม่
จากคุณแม่
ขอจงเป็นพยาน
ขอจงเป็นพยาน
ให้ลูกด้วยเถิด
ให้ลูกด้วยเถิด
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ลูกได้เคยกระทำ
ที่ลูกได้เคยกระทำ
ล่วงเกินต่อ
ล่วงเกินต่อ
มารดา
มารดา
ก็ดี
ก็ดี
อันเป็นเหตุให้
อันเป็นเหตุให้
พ่อกับแม่
พ่อกับแม่
เจ็บช้ำน้ำใจ
เจ็บช้ำน้ำใจ
เสียใจ
เสียใจ
ทุกข์ใจ
ทุกข์ใจ
ร้องไห้เสียน้ำตา
ร้องไห้เสียน้ำตา
ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา
ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา
ทั้งที่รู้ตัวก็ดี
ทั้งที่รู้ตัวก็ดี
ไม่รู้ตัวก็ดี
ไม่รู้ตัวก็ดี
ทั้งที่เจตนาก็ดี
ทั้งที่เจตนาก็ดี
มิได้เจตนาก็ดี
ไม่ได้เจตนาก็ดี
ทั้งในอดีตก็ดี
ทั้งในอดีตก็ดี
ในปัจจุบันก็ดี
ในปัจจุบันก็ดี
บัดนี้
บัดนี้
เวลานี้
เวลานี้
ลูกสำนึกผิดแล้ว
ลูกสำนึกผิดแล้ว
จึงกราบขอขมากรรม
จึงกราบขอขมากรรม
ในสิ่งที่ได้ทำล่วงเกิน
ในสิ่งที่ได้ทำล่วงเกิน
ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น
ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น
ขอให้
ขอให้
คุณแม่
คุณแม่
ได้โปรดยกโทษ
ได้โปรดยกโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ซึ่งโทษล่วงเกิน
ซึ่งโทษล่วงเกิน
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
แก่ลูกคนนี้ด้วยเถิ
แก่ลูกคนนี้ด้วยเถิด
ด
ลูกๆทั้งหลาย ได้ล่วงเกินอะไรพี่วันดีไปก็อย่าถืออย่า ซาน้องนุงเด้อลูกหลาน
ครับมอบพานนะขอค่อยมอบพาน
จ้าอยู่ดีมีแห้งว่าแข็งแรง กอดก่อนลูกสาวก่อน
เรารักกัน รักกันนะคะ
ถ่ายรูปไปก่อนนะ
ต้องกอดด้วยเดี๋ยวดอกไม้ไป พูดผิดประการใดก็ขอโทษด้วยนะ
ลูกกุญแจ
ก่อนยาม
กอดกันหน่อยกอดกันหน่อย
เรากอดกันเอง
โอ้เอาไว้อวดเจ้าวาดเจ้าไม่อยู่แล้วกอดกันเลย
ของคุณมาลี
สวัสดีค่ะ
ผ้าไทยชุดไทย หลายสี ค่ะ
เย็บให้อีกแล้วเนี่ย ลูกค้าสั่งเนี่ย ลูกค้าสั่งต้องเย็บอีกแล้วเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่ถ้าไม่เย็บเขาไม่ซื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูอ่ะเป็นลูกคนจีนช่างเย็บ
จ้ะ ดีดีค่ะ อ๋อ มีผ้าแล้วก็มีปูดอง
ค่ะ ขายทุกอย่าง
ไหนลองโชว์หน่อยสิคะกำลังเย็บอะไร
เนี่ยค่ะกำลังเย็บผ้าถุงให้ลูกค้าวันแม่
อ๋อค่ะ
ลูกค้าเขาซื้อเย็บไม่เป็นเราก็ต้องเย็บให้เขา
สวย สวย สวยมาก โอเคค่ะ ใครสนใจเนาะติดต่อคุณมาลีได้
เจ๊มารีฮอลแลนด์นะ
<laughs> สวนผักอรสา มีส้มตำด้วย
จ้าพี่มาลี
อ๋อ เหลือแต่กะเพรา
จ้า
สวยนะ
เหลือสองอย่างนี้จ้า
จ้ะ
หมดแล้ว
อ๋อ
ตามมากินค่ะ
ตอนมาก็คงจะเยอะเนาะ ตอนนี้ก็เกือบจะกลับแล้ว
จ้า
แต่บางคนเพิ่งมา
ใครเนาะเพิ่งมา
พี่ปริยาเพิ่งมา
ไม่เป็นไรค่ะ
เรามีใจเราก็มา
ดีกว่าไม่มา